ลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
อะลัยกุมุสสลามค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็คือจะเป็นเรื่องการหารทศนิยมและการประมาณค่าของการหารนะคะมาดูเดี๋ยวเราเริ่มตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างก็คือ แปดจุดเจ็ดหก หารด้วย สิบสอง สิบสอง จะเป็นจำนวนเต็มใช่ไหมคะ แปดจุดเจ็ดหก จะเป็นทศนิยมมาดูกันนะคะว่าหารยังไง ก็คือตัวที่เป็นจำนวนเต็มจะเป็นตัวหาร ส่วนตัวทศนิยมนะคะจะเป็นตัวตั้งนะคะ แปดจุดเจ็ดหก หารด้วย สิบสอง จะเท่ากับเท่าไหร่อ่าอย่าลืมนะ ตัวที่เป็นจุดทศนิยมจะเป็นตัวตั้ง ตัวตั้งก็คือตัวที่อยู่ในเครื่องหมายการหารนะคะ วิธีหารยาวนั่นเองก็คือ แปดจุดเจ็ดหก อ่าอยู่ข้างในก็คือเป็นตัวตั้ง หารด้วยจำนวนเต็ม จำนวนเต็มคืออะไรคะ สิบสอง อ่าเราจะเขียนแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่า สิบสอง คูณอะไร ถึงจะได้ แปด หรือว่ามีเงิน แปด บาท เราจะไปแบ่งกับคน สิบสอง คนได้ไหมคะ ให้เท่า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 กันได้ไหมคะได้ไหมเอ่ย
ครูได้คะทำตามครูได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่า สิบสอง คูณด้วยอะไรถึงได้ แปด หรือว่า แปด หาร สิบสอง ได้ไหมคะ แปด มา อ่า มีเงิน แปด บาทไปแบ่งกับคน สิบสอง คนให้เท่าเท่ากันได้ไหมเอ่ย ได้
ได้
ได้ไหม
ไม่ได้
อ่า ไม่ได้ ไม่ได้แล้วก็เติมอะไรคะ เติมศูนย์เข้าไป แล้วตรงนี้มันเป็นจุดเราก็ใส่จุดให้เท่ากันนะคะ จุดอยู่ตรงไหน ข้างบนก็อยู่ตรงเดียวกันนะคะ จุดต้องเท่ากัน ดังนั้น อ่า ตรงนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่คะ อ่า แปดสิบเจ็ด ทีนี้ สิบสอง คูณอะไรถึงจะได้ แปดสิบเจ็ด ท่องแม่สอง เอ้ย ท่องแม่สิบสอง สิบสอง ห้า หกสิบ สิบสอง หก เจ็ด สิบสอง สิบสอง เจ็ด เท่าไหร่คะ
แปดสิบสี่ค่ะ
อ่า แปดสิบสี่ อ่า แสดงว่าได้เจ็ด แปดสิบสี่ ลบกัน เจ็ด ลบสี่ ได้เท่าไหร่คะ เจ็ด ลบสี่ ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า ได้เป็นสาม ดึงอะไรลงมา ดึงอะไรลงมาคะ อ่า ดึงหกลงมา ก็กลายเป็น สามสิบหก ดังนั้น สิบสอง คูณอะไรถึงจะได้ สามสิบหก คะ สิบสอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่า
สองสามสาม
สามสิบหก อ่ะ พอดีใช่ไหมคะ ไม่มีเศษ อ่า ลบกัน อ่า ได้ศูนย์ อ่า แสดงว่าข้อหนึ่งคำตอบคือเท่าไหร่คะ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ใช่ไหมคะ อ่า คำตอบของเขา ศูนย์จุดเจ็ดสาม ทีนี้ด้านล่างเขาบอกว่าให้นักเรียนตรวจสอบคำตอบ อ่า ตรวจสอบคำตอบ แล้วก็เดี๋ยวคุณครูเขียนตรงนี้นะคะ ตรวจสอบด้านข้างนะ เพราะของคุณครูไม่พอแล้ว ตรวจสอบคำตอบ อันดับแรกทศนิยมจะเท่ากับเท่าไหร่คะ แปดจุดเจ็ดหก อ่า เวลาเราประมาณค่าเป็นจำนวนเต็มจะกลายเป็นเท่าไหร่คะ อ่า สังเกตตรงไหนเอ่ย สังเกตที่เจ็ดหรือว่าสังเกตที่หก
เจ็ดค่ะ
อ่า จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ เป็นแปด อ่า เป็นเก้านะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นเจ็ดต้องบวกเพิ่มอีกหนึ่งก็เป็นเก้า ต่อไปจำนวนที่สองก็คือ อ่า สิบห้าหารอะไรคะ เนื่องจากอ่ะ แปดจุดเจ็ดหก ประมาณค่าแล้วได้เก้า แล้วซึ่ง เก้า หารด้วยอะไร เก้า หารด้วยสิบสอง จะเท่ากับเท่าไหร่คะ ได้ไหม เก้า หารด้วยสิบสอง ได้ไหมคะ มี
ได้
อ่า ไม่ได้ก็เป็นศูนย์ อ่า ดังนั้น คำตอบที่เราหาได้มาเป็นสมเหตุสมผลไหมคะ สมเหตุสมผลไหม อ่า หรือว่าบรรทัดที่สาม อ่า บรรทัดที่สามให้หนูเขียนว่านั่นคือ หรือว่าไม่ต้องเขียนก็ได้เขียนแบบเหมือนคุณครูเลยก็ได้นะคะ นั่นคือ แปดจุดเจ็ดหก หารด้วย สิบสอง ประมาณค่าเป็นศูนย์ อ่ะ เขียนแค่สามบรรทัดนี้นะคะ เขียนสั้นๆนะคะ ให้เรารู้ว่ามันสมเหตุสมผลจริงหรือเปล่าเสร็จได้ยังคะ อ่า ตอนด้านล่างสุดตอนที่หนูตรวจสอบคำตอบเขียนสั้นๆอย่างนี้ก็พอนะ เราแค่จะรู้ว่ามันสมเหตุสมผลจริงไหม เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ คนอื่นเสร็จแล้วยังเอ่ย นิบาริสเสร็จยัง มัรยามเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองกัน มันมีทั้งหมดกี่ข้อคะเรื่องนี้ หกข้อ เดี๋ยวเราทำสักกี่ข้อดี ทำสี่ข้อก็พอนะคะ จะได้จบเล่มนี้ไป เราจะได้เริ่มเล่มที่สองกัน มาดูข้อที่สอง สามสิบสอง จุดแปด หารด้วยสี่ จะเท่ากับเท่าไหร่ จะเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็แสดงวิธีทำเหมือนเดิม ตัวที่เป็นจุดทศนิยมก็จะอยู่ข้างในนะคะ ก็คือเป็นตัวตั้งไป สามสิบสองจุดแปด หารด้วยสี่ อ่า ท่องแม่สี่กัน สี่คูณอะไรถึงจะได้ สามสิบสองคะ อ่า ตัวแรกไม่ได้เพราะสามไม่ได้ใส่ศูนย์ใช่ไหมคะ อ่า ทีละตัวก่อนก็ได้สี่ สี่จะคูณอะไรถึงได้สามไม่ได้ ก็เป็นสี่คูณอะไรถึงได้สามสิบสอง มีไหมคะ
สี่ สี่แปดสามสอง
อ่า สี่ แปด สามสิบสอง พอดี ต่อไป อ่า ลบกันได้ศูนย์ ต่อไปจะเราจะดึงอะไรคะ นี่จุดอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ข้างบนเราอย่าลืมใส่จุดให้มันตรงกันนะคะ ต่อไปดึงอะไรลงมา
แปดค่ะ
อ่า ดึงแปดลงมา ต่อไปสี่คูณอะไรถึงจะได้แปด
สี่สองแปดค่ะ
อ่า สี่ สอง แปด ลบการเป็นศูนย์จบแล้ว อ่า คำตอบของข้อนี้คือ แปดจุดสอง นั่นเองนะคะ แปดจุดสอง อ่า เวลาเราตรวจสอบคำตอบ สามสิบสองจุดแปด เวลาประมาณค่าจำนวนเต็มจะกลายเป็นเท่าไหร่คะ สามสิบเท่าไหร่เอ่ย
สามสิบสามค่ะ
อ่า สามสิบสาม นะคะ ต่อไป สามสิบสาม หารด้วย สี่ จะเท่ากับเท่าไหร่คะ จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย อ่า จะเท่ากับ แปดจุดสอง ใช่ไหมคะ แปดจุดสอง ในคำตอบอยู่ตรงนี้เลย ดังนั้น อ่า นั่นคือ สามสิบสองจุดแปด หารด้วย สี่ จะเท่ากับ จะประมาณค่าเป็น แปดจุดสอง อ่า เพราะอันนี้มันมีเศษ เพราะว่ามันเป็น อ่า มันไม่ลงตัวมันมีเศษใช่ไหมคะ ตรงนี้เสร็จแล้วยังเอ่ย
แล้วคะบรรทัดสุดท้ายหลังแปดมีอะไรอีกไหมคะ
บรรทัดสุดท้ายหลังแปด ตรงนี้ใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณเขียนใหม่ ตรงนี้ใช่ไหมคะ จะประมาณค่าเป็น แปดจุดสอง เสร็จยัง นี่
ครับ
อ่า นี่บาริเสร็จยัง มารยามเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วครับ
มารยามเสร็จแล้วยังคะ มารยาม อ่า ต่อไปข้อที่สามนะคะ ข้อที่สาม อ่า เดี๋ยวข้อที่เหลือเดี๋ยวเราจะไม่ประมาณ เอ่อ เดี๋ยวเราจะไม่ตรวจสอบคำตอบเลยนะคะ เพราะว่า อ่า ให้รู้วิธีเฉยๆนะคะ ให้รู้วิธีการคิดการประมาณค่านะคะ ข้อที่สามเป็นต้นไป นักเรียนไม่ต้อง ตรวจสอบคำตอบก็ได้นะคะ อ่ะ พอยหายเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
มามิจ๋า
ค่ะ
จะจะบอกว่ามามิจะไปมามิจะอันตอนมามิเรียนกี่เออมามิสองกี่คาบเหรอคะ
สองคาบค่ะ สองคาบ
สองคาบมันไม่เรียนสองคาบแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่ะ มองเห็นพอยต์ไหมคะ เห็นพอยต์ไหมเอ่ย เห็นอยู่นะคะ แต่ว่ามันจะเล็กนิดนึงใช่ไหมคะ อ่า อันนี้มันขยับ อ่า มาดูข้อที่สามกันนะคะ มาดูข้อสาม ข้อสาม หกสิบสามจุดสามห้า หารด้วยเจ็ด หารด้วยเจ็ด อ่า อันดับแรก เจ็ดคูณอะไรถึงได้หกคะ เจ็ดคูณอะไรถึงได้หก ได้ไหม อ่า ก็เติมศูนย์ ต่อไป เจ็ดคูณอะไรถึงได้หกสิบสาม เจ็ดคูณอะไรเอ่ยถึงได้หกสิบสาม อ่า เจ็ดเก้าหกสิบสาม อ่า ลบกัน ตรงนี้เป็นศูนย์ ดึงอะไรลงมาคะ จุดต้องให้ตรงกัน ดึงอะไรลงมา อ่า ดึงสามลงมา ต่อไป เจ็ดคูณอะไรถึงได้สามคะ ไม่มีต้อง อ่า ก็เป็นศูนย์ใช่ไหมคะ เป็นศูนย์ ดึงอะไรลงมาต่อคะ อ่า ดึงห้า เจ็ดคูณอะไรถึงได้สามห้า เจ็ดคูณอะไรถึงได้สามห้า อ่า เจ็ดห้าสามสิบห้า ลบกันได้เป็นศูนย์ อ่า แสดงว่าคำตอบคืออะไรคะ เก้าจุดศูนย์อะไรคะ มองเห็นไหม เก้าจุดศูนย์อะไร อ่า ตอบตอบเป็นตัวเลขไทยด้วยนะคะ ข้อสามไม่ต้องตรวจสอบคำตอบเลยก็ได้ เขียนเฉพาะวิธีการคิดนะคะ ได้ไหมเอ่ย ทำได้ไหมคะ อ่า ทำได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างไปแล้วกี่ข้อเมื่อกี้ สามข้อ ให้หนูทำเพิ่มอีกสองข้อได้ไหมคะ อ่า ได้นะคะ นี่บาริกได้ไหม ได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่า มัรยมได้ไหมคะ มัรยมอยู่ไหนเอ่ย อ่า ทำเพิ่มอีกสองข้อนะคะ ดังนั้นวันนี้เราทำทั้งหมดกี่ข้อคะ ตัวอย่างสามให้ทำเองสองเป็นห้าข้อนะคะ โอเคไหมเอ่ย ค่ะ อ่า นี่ก็ สิบเอ็ดโมงพอดีนะคะ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ค่ะ